Feel that, feel that, feel that, feel that bass around the block.
สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้มาพบกับเฮียแดงอีกแล้วเช่นเคยวันนี้มาพบกับเกมพระพิฆเนศเหมือนเดิมนะจ๊ะและอัตราการชนะนะเวลานี้ห้าโมงเก้านาทีแบบนี้นะจ๊ะสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยและอย่างที่บอกนะจ๊ะที่เห็นอยู่ตรงนี้นำไปเล่นที่อื่นไม่ได้นะต้องเล่นที่เฮียเล่นเท่านั้นนะหรือว่าจะตามมาได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปของเรานะจ๊ะในนั้นเรามีแจกเครดิตฟรีตลอดทั้งหลายเลยเออมาแค่กดติดตามเราเท่านั้นนะจ๊ะกิจกรรมเงื่อนไขง่ายนิดเดียวเองเห็นไหมใครอยากตามมาได้เลยนะจ๊ะมาแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะอัตราการชนะอย่างที่บอก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้จะแตกเท่าไหร่กับทุน หนึ่งพัน ที่เราเอามาอัตราการชนะสูงแบบนี้เฮียขออนุญาตเล่น bet สูงเลยแล้วกันนะจ๊ะขออนุญาตเล่นที่ bet สิบนะมาเรามาดูกันดีกว่าว่า bet สิบของเรานะจ๊ะกดเทอร์โบไปเลยว่าจะมาหรือเปล่านะจ๊ะสำหรับเกมพาพิธเนศฟอร์จูนนะจ๊ะไม่ใช่พาพิธเนศโกนะจ๊ะเออ มาแล้วเรามาดูกันดีกว่าตอนนี้เราได้มาหกสิบแล้วจังหวะนี้ไหลค่อนข้างดีแล้ววายตกมาแบบนี้ผู้หญิงจัดให้แล้วจ้ะ เขาเรียกว่าผู้หญิงจัดให้อาบางยิ้มแก้มปิ้นเราจะได้หรือเปล่าขอบางแถวสองหน่อยได้ไหมโหอดได้บางเลยแหละได้พวงมาลัยมาจังหวะนี้ตัวแตกค่อนข้างดีเลยจังหวะนี้จ้ะสำหรับ ฟอร์จูนพระพิฆเนศของเรานั่นเองนะมาแล้วตอนนี้จบไปแล้วสำหรับสิบหมุนแรกถือว่าร้างคอรอนะจ๊ะเรามาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้จะถึงเวลาของจริงหรือยังสำหรับพระพิฆเนศของเรานะมา เฮ้ยจ้า แล้วยังไงแล้วได้เครื่องเทศมาแบบนี้แล้วได้ตัววายมาอีกแล้วสิบแตกต่อมาจัดไปให้เลยจ้าจังหวะนี้อ้าวแล้ววัวขาดแค่แถวเดียวเท่านั้นวันนี้ยังไม่มีอะไรลงมาแจ่มๆเลยนะแล้วเป็นที่เรียบร้อยแซวนิดเดียวแซวหน่อยพาพิธเนศจัดให้แล้วเข้า scatter ไปแล้วจ้านะเวลานี้ของเฮียนะจ๊ะห้าโมงสิบนาทีนะกับอัตราการชนะให้ไปเลยถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ใครชอบแบบนี้ตามมาเลยที่ลิงก์ใต้คลิปของเรานะจ๊ะเอออย่างที่บอกนะที่เราเห็นตรงนี้นำไปเล่นที่อื่นไม่ได้นะจ๊ะเออแล้วเวลาเข้ามาที่ไลฟ์สดนะเราจะมีคนการันตีให้ทั้งไลฟ์เลยนะจ๊ะใครอยากได้คนการันตีว่าแตกจริงว่าสูตรนี้ใช้ได้จริงมาได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะอย่างที่บอกนะจ๊ะมาแล้วมาดูเกมมาต่อดีกว่าว่าเข้า scatter รอบนี้ของเราจะเป็นยังไงสำหรับ bet สิบนะจ๊ะจะมาดีหรือเปล่านะมา แล้วตอนนี้คูณสามเข้าไปแล้วจะมีคูณเพิ่มให้เราอีกไหมแล้วไหลหยุดไหลไปที่เรียบร้อยแบบนี้ ค่อนข้างดีเลยสำหรับ bet สิบนะจ๊ะ ตอนนี้ได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะจ๊ะแล้ววายมาเต็มหน้ากระดานแบบนี้เฮ้ยได้มาจบถึง สองพันสามร้อยแปดสิบสอง บาทค่อนข้างดีเลยจ้ะณเวลานี้ของเฮียใน scatter ห้าโมงสิบเอ็ดนาทีแบบนี้บอกเลยนะจ๊ะที่เราเข้าแล้วแตกหนักแบบนี้เราไม่ได้เข้ามั่วๆเพราะอัตราการชนะสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยบอกเลยจ้ะณเวลานี้เฮียการันตีที่ห้าโมงสิบสองนาทีของเรานะจ๊ะเอออย่างที่บอกนะนำไปเล่นเวขไปนำไปเล่นไม่ได้นะจ๊ะที่สูตรที่เห็นอยู่นี้เป็นสูตร real time เท่านั้นนะบอกเลยนะจ๊ะว่าอัตราการชนะเป็นอัตราการหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะถ้าอยากเล่นตามได้ที่หน้าไลฟ์สดเฮียเลยเพราะในนั้นจะเป็นสูตร real time นะจ๊ะการันตี วินาทีต่อวินาทีกันเลยทีเดียวจ้ะเออมาเราที่ bet สามของเราตอนนี้ได้กำไรมาถึง สองพัน จะ สามพัน แล้วเออค่อนข้างดีเลยสำหรับ bet สิบของเรานะจ๊ะเออเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่า เราจะขยับ bet ดีไหมสำหรับรอบต่อไปขยับดีกว่านะเรามีต้นทุนค่อนข้างดีแล้วจังหวะนี้แล้วหมุนรอบสุดท้ายของเราไหลหรือเปล่าได้เจมาขึ้นหน้ากระดานแบบนี้ระวายมาต่อเฮ้ยค่อนข้างดีเลยคูณหกไปได้ไม่หกสิบบาทบอกเลยนะจ๊ะได้หกสิบก็ถือว่ากำไรแล้วเพราะการเข้า scatter ของเราได้มากได้น้อยไม่เป็นไรนะจ๊ะผสมเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆแล้วจบไปดีเบาๆจ้ะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เออเป็นยังไงเรามาเป็นเน็ตจัดให้ แล้วขออนุญาตย้าย bet หน่อยจ้ามาที่ bet สามสิบกันเลยจังหวะนี้ค่อนข้างดีมาเรามาได้อีกสิบหมุนขอหน่อยดีกว่าว่า bet สามสิบจะมาหรือเปล่านะว่าจะเข้าดีหรือเปล่านะจ๊ะจังหวะนี้ แล้วไหลมาแบบนี้ยังไงคิวจัดให้เบาๆก่อนไปสามตัวเฮ้ยเร็วไปหรือเปล่าสำหรับ bet สามสิบเราเฮ้ยแล้วได้มาอีกสามร้อยแป๊บเดียวเท่านั้นและบังยิ้มให้จ้ะเออยิ้มแบบนี้ฟันขาวโจ๊ะแบบนี้ใช้คอเกตหรือเปล่าจ๊ะเฮ้ยและมาแล้วไหลกันดีแบบนี้ที่ bet สามสิบแบบนี้แล้วจบรางวัลก้อนโตไปถึงแปดร้อยสามสิบสองบาทอย่างที่บอกใครชอบแตกร้อยแตกพันแบบนี้ตามมาได้เลยนะค่อนข้างดีเลยเออมาแล้วจบไปแล้วสำหรับ bet สามสิบของเราขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต ไปอีกรอบแล้วกันนะจ๊ะเออมา ขออนุญาตนะจบ สี่พัน เฮียอยากได้สัก หกพัน นะหน่อยก่อนจากยังไงจะได้ถึงหรือเปล่าสำหรับสิบหมุนนี้จัดให้หน่อยได้ไหมได้ถึงสองร้อยสิบสามบาทแล้วแต่มีขึ้นหน้ากระดานแบบนี้ค่อนข้างดีเลยและได้รางวัลก้อนโตไปอีกแล้วเจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาทแบบนี้หน่อๆเลยจ้าเออแถวบ้านเรียกเต็มกราฟเฮียมีสิทธิ์ว่ามีถึง หกพัน นะจ้าเออฝากมาทั้งหมด หนึ่งพัน นะตอนนี้จะถอน หกพัน หรือเปล่าจังหวะนี้แล้ววายเต็มมาหน้ากระดานเลยแล้วผู้หญิงจัดให้จ้าน้องผู้หญิงจัดให้เฮียอีกแล้วจังหวะนี้เฮ้ยแล้วเป็นยังไงแล้ววายเต็มหน้ากระดานเลยแล้วแตกไปอีกครึ่งหน้ากระดานเฮ้ยของดีจริง bet สามสิบดีจริงแต่เฮียแนะนำนะจ๊ะเวลาใครจะตามที่ร้ายส่วนเฮียดูที่ bet กันดีๆด้วยนะจ๊ะแล้วจบไปที่เก้าร้อยนะว่าเฮียนำเล่น bet อยู่ที่เท่าไหร่นะจ๊ะเพราะถ้าแบบว่าไม่ได้เล่น bet เดียวกันไม่ได้แบบเดียวกันอย่ามาว่ากันนะจ๊ะ scatter ลงมาสองตัวแบบนี้เฮ้ยแต่โอเคนะถ้าไหลนอกดีแบบนี้ถึงจะ ถึงจะถึงจะไม่เข้า scatter บ่อยก็เถอะถึงเข้าสกัดเข้า scatter ไปแค่รอบเดียวแต่ถ้าจบมาแบบนี้เฮียก็ว่าโอเคนะจ๊ะบอกเลยเร่งกำไรให้ได้กันนิดได้หน่อยก็พอนะแล้วใครชอบติดใครชอบเฮียแบบนี้ที่เล่นเกมแบบนี้ที่อัตราการชนะประมาณนี้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะแล้วเล่นที่ bet แบบนี้กดติดตามไว้ได้เลยเราไปดูกันดีกว่าว่าครั้งหน้าเราจะไปเล่นเกมอะไรกันนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายจ้ะ